สวัสดียามเจ๊าเจ้า เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ตกทั้งคืน เปาะแปะ เปาะแปะ ไฟนี่ ไฟกำแพงน่ะ แปลกประหลาดนะ คืนก่อนที่ลูกกินเหล้ากันเพื่อนมา ไฟดับ อ้าว พอเมื่อวานเย็นก็ติดอีกละ ก็บอกลูกแล้วว่า เวลากินเลี้ยงกันให้ใส่ให้พ่อหน่อย ให้ใส่เจ้าที่ด้วย เจ้าตี้ก็มักเหล้ามักเบียร์เจ้า <laughs> วันนี้ของฝากจากแม่แจ่มเจ้า ถั่วเน่าแอ๊บเจ้า หลานออกไปซื้อข้าวเหนียวหื้อปุ้น ข้าวนึ่งหื้อปุ้น เหมาะขนาดนี้ คนกรุงเทพฯต้องอิจฉาแน่เลย <laughs> กี่ห่อนะ โอ้ จะหลายห่อ โอ้ ต้องใส่ตู้เย็นไว้ เมื่อเจ๊านี่เอาเหียห่อก่อน สี่ห่อ บ่เล่น บ่เล่นนะ ทอดใส่ไข่พ่องเนาะ เอาเพียวๆ ดีกว่า เอากิ๋นถั่วเน่าเมื่อข้าวจ้ำเพียวๆ ดีกว่า เหมาะดี ขอบคุณนะเจ้า ผอ. <laughs> ป้อดอง เป๋นป้อของแฟนของหลาน แฟนของเหลน <laughs> เซอร์เอสนี่มันเป๋นหลาน บอลลูนลูกเซอร์เอสมันก็เป๋นเหลน <laughs> ลูกเต๋มบ้านหลานเต๋มจอง เอามารวมกั๋นได้เป๋นปันๆ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ หวีแล้วนะผมวันนี้ <laughs>